บัดนี้ เป็นวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สิบเจ็ด ข้าพเจ้านางสาวเสน ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา สักกวาเลสุ อัตรา คัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสะ สุนันตุ สัคคะ สัคคะโมคคัง สัคเค กาเม จะรูเป คิริสิขะระเตนะ ตะเถ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะ คะหะเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวกาโร อะยัมภะทันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัม ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก สวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเม สรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา